คลิปนี้เราจะพามาดูหมูกันนะจ๊ะทุกคน ดูหมูกันนะจ๊ะทุกคน พอดีว่าเมื่อเช้านี้หมูนะแก๊บ มันได้ลูก ได้ลูกนะคะ นะค่อยละว่ามันละบ่ได้เจ้า มาเฝ้าทั้งหลายมื้อว่าบ่ได้เว้า โคตรว่าลาว
ดูกล้องเหรอ
โอ้โหน่ารักมากเลยทุกคน
ดูดิ เนื้อยาพาราทำเมียก็ลืมลงมาว่ะ
เอ๊ะเตอ
เพิ่มมูกดิ ไม่มีอยู่เมื่อก่อน
จับ
บัดมาลืมลงมา
ทุกคนหมูน้อยน่ารักนะคะ โอ้โห เปิดไฟหันเจ้าก็บอกเปิดไฟให้มันค่ะ
เดี๋ยวก่อน มันน่าว่ะ
เปิดไฟให้อบอุ่นร่างกายนะจ๊ะ หมูน้อยหมูน้อยนะคะทุกคน น่ารักมากเลย เปิดไฟให้เพิ่นเนาะเพิ่งบัตเตอร์ตรงหันนอน โอ้โหค่ะ น่ารักมากเลย
น่ารักไปหมด
น่ารักมากเลย ขี่กันอยู่ค่ะ โอ้โห มาละแม่ไปติงตัวหัน เจ้าน้อยกับบอกให้เฮาอุ้มท้องให้เฮาอย่ากินนมแม่ละค่ะ เราก็เอาไปกินนมแม่เพิ่นนะคะ น่ารักค่ะ น้าก็มานอนเฝ้าอยู่นะคะทุกคน นี่เนาะ น่ารักมากเลย
ฟ้าบ่ได้เลย อันนี้ฟ้ามดตัวตัว
เลดจังมือ
หลายมืออยู่
เจ้าจนว่าบ่มี
อยู่ ที่จริงมันได้แต่เมื่อ26 27ตัวมันได้
โอ้สองมือนึง
ถ้ารู้ 10ถ้ารู้ 10มื้อวันที่24ถ้ารู้7มื้อมันบ่เคยเฮ็ดโตเป๊ะๆมีรถนี่แบบเขียน
เจ้าของมันเจอฮ้อน ได้8ตัวนะคะ ได้8 ตัว
บ่ฮ้อนแล้ว มันบ่ได้
จะมาเบิ่งมาท้องบอยเละอ่ะ มันได้ยินอยู่
ดิ้นบ่เมื่อวานนี่ แต่มาเฝ้าเมื่อคืนเจ็บเขา ว่าไฟน้อยปิดไฟว่ะ
สูเว้าอะไรค่อยลืมข่าวค่อยชาร์จแบต เจ้าก็บอกเอิญเสิร์แต่
บ่มันบ่ได้กันละบ่เอิ้น กระโตกกระตักบ่อย่าเอิ้น หมู่ไว้ได้รู้แต่บ่อย่าเอิ้น
ค่อยชาร์จแบต ชาร์จแบตเราไปลงทอด อยากกินนมนะสะบ่
เขาเอายาพารามาจาก2 เม็ดเลย อะไรก็ไม่
เบิ่งก่อน ไม่อยู่ในกระเป๋าไอ้ตี
ตัดการผู้ไปลงมาเลยเนี่ย
อ้าวมาดึงข้ากล้องคนบัน โคตรว่ามันแล้ว มันอยากกินนมทุกคน พากันไปเตอสองเอ้ยน้อง อ้วนมาเบิ่งอุดอุด
มันหมูน้อยได้
เออ ได้8โตมื้อนี่เลย
ได้หมดเลยว่า
อยากกินนม เออบ่เฮ็ดเตอดอก บ่ได้ยินเสียงลูกเพิ่นเด้อเพิ่น
หมูค่อยได้
เอาเลย
<laughs> ก็หมูค่อยได้ว่ะมีคนมาจองหมูนาแล้ว อยาก พากันลุกแล้วได้บัดนี้ มันอยากกินนมสู้บ๊ายบายเลย
สบายลูกเถอะ
อ้วนลุกแล้วเลยบัดนี้
ให้แม่มาแล้วแม่ ให้แม่มาแล้วแม่
อยากกินนมแล้ว
ลุกลุกลุกกินนม
ลูกถ้าเรากินนมเพื่อก็นอนเลยนะทุกคนเลย เห็นไหมเอานอนป่ะแม่ ไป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  น่ารักมากเลยทุกคนพูดนะพูดนะแม่เพิ่นก็เอา พูดนะ แม่เพิ่นก็นอนรอเลยนะ
ลุกไปลุก
แม่นอน อุดอุดแต่อ้วนฮ่าแม่ก็จะว่าสร้าง
เอาเบิ่งตีน ไป
ไปกินไปกิน โอ้โห ตัวนี้นอนคักอะนะ <laughs>
มากินก่อนเรากินลูก
แม่เพิ่นก็รู้นะคะ
เอานกเอามันมาหี
รู้
จับดูจับดู
จับแล้วแม่จับไปกิน
เอาตัวนอนมาไว้หี
ตัวนอน
เอาตัวน้อยอันนี้มันเริ่มมาชุบนึง
อืม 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 ตอนแรกนะยืนอยู่บัดนี้พอได้ยินเสียงลูกเพิ่นนะคะนอนนอน รู้จักเลยว่าลูกเพิ่นละมากินนม อือฮึน่ารักมากเลย
นี่น่ารัว
กินกิน โอ้นมเค็งขนาด กินกิน อ๋อนมดูดจวกจวกเลยตัวนี้กินเป็นขนาด
มาเยี่ยงกันในม้วน
คนละเต้าเจ้ากระเดขนาดเออหาเดเอาไปดึง
กุละเต้า